จ้า
มาได้ยินบ่
ได้ยินจ้าได้เสียงดังฟังชัดจ้า
ไปตลาด เขาต้องมา ไปตลาดเขาต้องมาเขาหอด
อืม อืมจ้าเป็นจั่งใดเป็นจั่งใด คือว่าแม่ อั่น โพนทองฝันดีเสี่ยงเลขแล้ว
เออแต่ใจเรามักอันยังเกาะ687เด้เพราะว่าเราว่า867ออกแล้วข้างบน
อืมอืม
แล้วก็เลยว่าเราสิเสี่ยง687เบิ่งเออคืนวันพระพอดีเลยมื้อนั้นไปบอกลาวันโกนแม่นบ่วันพุธน่ะเออไปขายของกันวันพุธ
อืม จ้า เลาเสี่ยงเลขไว้ซั้นติ
นี่ แม่นเราเสี่ยง8เอ้ย 687เราว่ามันน่าจะมา687ถ้ามานะเรามักนะใจเรามักเพราะว่าเราว่า867ออกแล้วระวังสินะ
จ้า จ้าอืม
เราก็ลื่น ตั้งนะโมสามจบสวดคาถาของหลวงปู่ศิลาเล่านั่นแหละแล้วก็เลย อันว่า แต่เลขที่ลูกมักลูกชอบที่มาอีดีกันให้ฝันดีเด้ออย่างสี่นะเราก็บ่เคยเสี่ยงดอกข่อยบอกแล้วว่าแม่ก็อธิษฐานจิตเอาได้กินนู่นกินนี่ได้เนื้อได้สิ่งได้ของได้หยังสี่นะ
จ้า
บัดนี้ ว่าไปตักบาตรกับลูกสาวพะนะ
อืม
ไปตักบาตรวันเกิดกับลูกสาวซื้อเค้กไปถวายพระนะ
จ้า จ้า
พระก็เลยอวยพรให้นั่นนะ
อืม
อันนั้นว่าครบรอบวันเกิดลูกสาวเลยพะนะมันสิว่าไปหลายโต
จ้า
มาเสี่ยงเลขดิ
จ้า อืม ลูกสาวเลาอายุเท่าใดล่ะ
บ่รู้บ่ได้ถามแต่ครบรอบวันเกิดวันที่14น่ะ14พฤศจิกายนน่ะ
อุ๊ย
เออ
สิบ่14ซะบ่
จังว่า
โอ้ครบรอบ
อันเราคอยไปสอนเล่าวันพุธน่ะคอยถามว่าแม่เว้ามาให้ฟังเหมือนกันนะความฝันที่พ่อเราเว้าบ่ละเอียด
อืม
แล้วว่าเราขับรถคันนี้น่ะไปข้ามคลองข้ามหยังเป็นแผ่นกระดาษแม่นบ่ละว่านั่นน่ะ
จ้า
บัดทีนี้ ทหารก็เลยว่าสิขับให้
อืม
สิขับให้ลาวออกไปมาเราก็เล่นยางข้ามคลองไปแล้วกลับมาอีกที่หนึ่งเอาทหารว่าสิขับให้ ก็คือว่าเห็นรถเอาไปส่งให้เทียแล้วก็เลยมาเบิงกลายเป็นรถเล่าอะ นอนอยู่กับพื้นล้มลงแหมแล้วเอาปูนน่ะโบกเลย
โอ้จ้า
เออเอาปูนโบกทับรถเล่าหมดเลยแหมวันนี้แล้วก็โวยวายว่ารถเราหายรถเราหยังบักทหารว่าผมก็บ่เห็นดิล่ะแต่ว่าเราเหลียวเบิ่งน่ะอันอยู่พื้นปูนน่ะ
อืม คือรถ
เป็นรูปทรงขึ้นรถนั่นล่ะแล้วว่ารถเล่าคักๆเลยในความฝันแล้วเลยสะดุดขึ้นนั่นแหละ
จ้า
เนี่ยนี่ที่เรามาย้ำอยู่แล้วก็มือต่อมาฝันว่าขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นเนินขึ้นก็บ่ได้เขาต้องมาดัน ตูดรถขึ้นให้จังขึ้นได้ไหมเออ้
โอ บัดที่นี่ก็มาฝันที่เราเสี่ยงเลขนี่ติอันนี้ฝันที่สามแม่นบ่
แม่นกับมาแม่นมาฝันว่าเจ้าของไปเสี่ยงเลขเนี่ยว่าแต่โตที่ผู้ขามักชอบนะ มา แต่โตผู้ขามักชอบนั้น ให้ขอให้มาจังซี่นะละว่านะกลายเป็น
อืม
ได้ไปทำบุญตักบาตรได้ไป ตักบาตรวันเกิดลูกนะครบรอบวันเกิดลูกนะไปบอกหลวงปู่แต่ว่าปู่องค์ใดก็บ่รู้แล้วละว่านะแต่ว่าเป็นพระเพิ่นก็เลยอวยพรวันเกิดให้ซื้อเค้กไปถวายอวยพรวันเกิดให้พะนะ
อืม จ้า
แล้วว่าโอ้ฝันดีดินี่ฝันดีดินี่
ฝันดีนั่นแหล้วเนาะอืม อืมแต่ว่า
มันก็กลับไปตรงเลขดังเขาอีกแล้วไอ้ตายเอ้ยสิมาบ่มาเนาะมันไปตรงเลขดังเขาเขาก็สิจ่ายเครื่องคายอีกล่ะ
คือ
ห่างกะอันนี่7887น่ะ
งวดนี้ก็ซื้อไว้เบิ่งทุกอย่างบ่แน่นอนดอก แม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นแม่น
ดวงไผดวงมันแต่ว่าเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นค่อนข้างฝันแม่นแม่นบ่บ่แน่เดะ จ้ะแต่ทะเบียนรถเพิ่นนี่ทะเบียน
แม่นี่
รถมอเตอร์ไซค์นี่867แม่นบ่
867เออเฮ้อ876 876ไอ้ตาย876
8 จ้ะบัดนี้นี่เพิ่นมักตัวเลขที่เพิ่นมัก
876 แต่มันออก 867เนาะ
เพิ่นมักกันเพิ่นมักตัวเลขที่เพิ่นมักนี่คือ687
687
ที่เพิ่นเอาไปเสี่ยง
เพิ่นสั่งให้พ่อไปหาซื้อลอตเตอรี่ให้นะแต่เพิ่นก็ทันได้หาอยู่
ที่เพิ่น
จนสิหมด
จ้า
สิ หวยสิออกแล้วทันได้หาซื้ออยู่
มันสิมีบ่ล่ะ
ก็จังว่าสิมีตรงๆให้บ่เราบอกพ่อว่าเอาตรงๆบ่เอาแบบว่า อันท้าย87แล้วโตสามโตข้างหน้าเป็นนั่นเป็นนี่แล้วบ่เอาเราอยากได้687ระหว่างสินะ
อืมวันเกิด
ก็เลยหายากเลยเสียงตรงน่ะ
อันที่เราฝันเกี่ยวกับวันเกิดครบรอบลูกสาวน้องนี่คือวันที่14พฤศจิกายนบ่ก็เกิดนี่
แม่นวันที่14เขาเกิด
อืม14นี่ก็ดังอยู่เด้
ข้อยก็เลยว่า
อ
มันสิว่าไปหลายโตแท้เนาะมันคือเป็นจังซั่นก็เลยว่าจั่งซี้นะคันฝันเห็นในหลวงแหม
จ้า
แม่มันก็8959 19เนาะในสมุดทำนายฝันน่ะเฮาก็
บ่เอา
บ้าแต่89ว่ามันอันว่า59อันก็เลยบ่เว้าถึง
ฝันแม่นอยู่เนาะที่เพิ่นที่ฝันเห็นเนาะฝันเห็นล้อเก่านี่เพิ่นก็
มันหยังมาบังตาเฮาเนาะ
เพิ่น
มันเลยเอาบ่ได้
แม่นแต่ว่าก็คือว่านั่นล่ะดวงไผดวงมัน อืม เอาจั่งใดก็งวดนี้ให้มันหมานเด้อ คันว่าฝันจั่งใดทิ้งท้ายก็เว้าสู่ฟังนำแหน่คันแม่เพิ่นเว้าจั่งใดก็ได้เด้อ
แม่น
จ้าจ้าค่ะ
ก็เลยว่า
FC สาวบ้านนาสิให้เบิ่งตัวเลขเด้อจ้าจังจากได้ยินเสียงสัมภาษณ์ เนาะค่ะเว้าความฝันสู่ฟังแล้ว คลิปแรกที่คุณแม่เพิ่นลงนี่ก็คือ876เนาะสาวบ้านนาก็เขียนให้ระวัง879เพราะว่า9กับ6นี่ย้านมันกระดกในพี่น้อง ก็เลยเขียนให้กันจ้ะบาดที่นี่เพิ่นมาฝันย้ำ2คืนติด แต่เลขเพิ่นมักเนี่ย คือ 687 เนาะค่ะ 687 ที่เพิ่นมักนี่ เพราะว่า 876 นี่มันออกแล้ว ที่เพิ่นเคยฝันเห็นรถมอเตอร์ไซค์นี่มันออกไปแล้ว คือสามตัวเนี่ยจ้ะ งวดนี้เพิ่นเลยมักตัวนี้ กลับไปจังซี่ เพิ่นเอาเลขอันนี้ไปเสี่ยง แล้วเพิ่นฝันสองคืนย้ำว่าพาลูกสาวไปตักบาตร ไปเฮ็ดบุญครบรอบวันเกิด คือวันที่ 14 พฤศจิกา วันเกิดลูกสาวเพิ่นจ้ะ กะจะประมาณนี้เนาะ ความฝัน กะพิจารณาเบิ่งพี่น้อง ตัดหน้าตัดหลังเล่นนำเด้อ เลขตัวเดียวกันล่ะพี่น้อง แต่กลับหัวไว้ กลับหัวเป็นเลข 9 ไว้นำแน่จ้ะนี่ 987 อิหยังกะบ่แน่นอนจ้ะ คิดว่า 7997 นี่ดังคักพี่น้องเนาะค่ะ ก็หลายสำนักหลายอาจารย์ แล้วก็ไปชนของเซียนหนองคายคือ 79 ตรงๆ เลยพี่น้อง เลขอายุ เลขวันเกิด 14 นี่ก็คิดว่าดังแท้แล้วค่ะ มันตรงกับวันเกิดหลวงปู่ศิลาวันที่ 14 ตุลาสิฮอดนี่ เอา ทุกอย่างก็บ่แน่นอนจ้ะ เป็นแค่ความฝันเล่าสู่กันฟังเนาะ สาวบ้านนาก็หยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อน ขอบบุญขอบคุณคุณแม่โพนทอง คนฝันแม่นๆ ที่นำความฝันมาเว้าสู่ฟังกับฝันย้ำเนาะค่ะ ก็ให้เอฟซีแฟนช่องสู่ผู้สู่คนว่ามีบุญสัมพันธ์ ซื้อตัวใดก็ให้ถืกนำเพิ่นเด้อพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจนะจ๊ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ